อาจารย์ตีแปดริ้วครับงวดที่แล้วครับห้าสองล่างตรงๆครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์ตีแปดริ้วครับ งวดที่แล้วอาจารย์ตีให้มาครับ ล่างครับเด่นที่ห้ารองเก้าครับ จับคู่เข้าที่ห้าสองล่างตรงๆครับ แต่ว่าล่าสุดมื้อนี้ครับผมเนาะอาจารย์ตีส่งมาให้สองคู่ครับล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับล่าสุดของอาจารย์ตีนะครับก่อนเลขออกครับ แล้วก็ชุดบนนะครับงวดที่แล้วของอาจารย์ตีนะครับผมเนาะ นี่ครับ บนเด่นที่เก้าครับให้มาครับห้าเก้าสอง เลขออกครับแปดเก้าห้าครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวก็เข้าที่ห้าเก้าเก้าห้าครับนี่ครับ ไก่หาเก้าล่างพร้อมครับผมเนาะ หาสองล่างพร้อมแต่ว่า บนออกเก้าห้าล่างออกหาสองครับ แล้วก็มาดูมามาเดี๋ยวผมมาดูของอาจารย์ตีก่อนดีกว่า อันนี้วิ่ง วิ่งบนตัวเดียวมา วิ่งบนตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวก็ถือว่า แม่นยำมากครับผมเนาะของอาจารย์ตีครับ วิ่งบนตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวของอาจารย์ตี เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับแป๊บนึงครับผมเนาะ ของอาจารย์ตีทำไมไม่เห็นชุดบนเลย เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ ของอาจารย์ตีใช่ไหม เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง ของอาจารย์ตีแปดริ้ว เพราะว่าผมหาบ่พอครับผมเนาะ เพราะว่าชุดบนนะครับของอาจารย์ตีผมลงแล้วนะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้วครับล่าสุดนะครับผมเนาะ นี่ของพิทอพารวย ทุมธานี แม่สระบุรีนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะจะโทรหาแม่สระบุรีดีกว่าพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้โทรหาแม่สระบุรีดีกว่า หาไม่เจอเลย มาครับผมมาครับมาดู เพราะว่าอันนี้ชุดล่างครับผมเนาะ ชุดล่างได้แล้วหรือแต่ชุดบนก็ได้แล้วนะครับผมลงให้นะครับแต่ว่า แต่ว่าหาไม่เจอเลย มา มาดู วิ่งล่างตัวเดียวก่อนครับผมเนาะของอาจารย์ตีครับ เขามาหลายงวดติดต่อกันแล้วครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ เข้ามาแล้วเก้างวดติดต่อกันนะครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้วครับ งวดนี้นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวให้มาสามนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวให้มาสามครับ นี่ครับ ส่วนชุดจับคู่ล่างนะครับ ชุดจับคู่ล่าง ล่างเด่นที่สามรองเก้าครับ สามห้า สามแปด สามเก้า แล้วก็สามหก สามศูนย์ เก้าหก เน้นที่สามห้านะครับ แล้วก็วิ่งบนตัวเดียวครับ เข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เข้ามาแล้ว สิบเอ็ด งวดติดต่อนะครับ งวดที่แล้วให้เก้ามาครับผมเนาะ เลขออกครับ แปด เก้า ห้า ครับ นี่ครับ งวดนี้วิ่งบนตัวเดียวให้มาหนึ่งนะครับผมเนาะ วิ่งบนตัวเดียวให้มาหนึ่งครับ ส่วนชุดจับคู่บนนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ชุดจับคู่บนของอาจารย์ตีครับผมเนาะทำไมหาไม่เจอเอ่ย ชุดจับคู่บนของอาจารย์ตีแปดริ้ว นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ชุดจับคู่บนนะครับของอาจารย์ตีนะครับ บนครับเด่นที่หนึ่งครับ สามหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครับ เน้นที่ สามหนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งเก้าครับ ล่อง หนึ่งแปด ครับ ชุดสองตัวนะครับ <coughs> ก็ถือว่า น่าติดตามมากครับผมเนาะของอาจารย์ตีครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับ อาจารย์ตีส่งแนวทางมาให้ครับผมเนาะ วันนี้อาจารย์ตีส่งแนวทางมาให้ก็คือ ล่าง ตรงๆไม่ต้องกลับครับ สองคู่เน้นๆนะครับ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับ สองคู่เน้นๆนะครับ มาครับผม เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของอาจารย์ตีแปดริ้วดีกว่าครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้ว โค้งสุดท้ายครับ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้ว หาก่อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ เจอแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ อาจารย์ตีแปดริ้วครับ โค้งสุดท้ายครับงวดวันที่สอง มกราคมหกเก้าครับ อาจารย์ตีชอบสองคู่ครับ เน้นที่ สามแปด เน้นที่สามห้า ลองสามแปดครับ ล่างอย่างเดียว ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนแนวทางของอาจารย์ตีล่าสุดให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ ล่าสุดครับ ล่าสุดครับ อาจารย์ตี แปดริ้วครับ อาจารย์ตีแปดริ้วครับ ล่างครับ ตรงๆครับ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับอาจารย์ตีงวดนี้มั่นใจมากครับผมเนาะ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับครับ มีสามห้าแล้วก็สามแปดนะครับ สามห้า สามแปดครับ ลงวันที่ สองทับหนึ่งทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมสำหรับของอาจารย์ตีนะครับ สำหรับของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับเด็กน้อยเสียงดังมากเลยปอเปียะ อ่ะนี่ครับ งวดที่แล้วก็ห้าสองล่างตรงๆแล้วก็ วิ่งล่างตัวเดียววิ่งบนตัวเดียวแม่นมากครับของอาจารย์ตีนะครับผมเนาะ นี่ครับ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับล่าสุดอาจารย์ตีให้มาสองคู่ครับสามห้า สามแปดครับสามห้า สามแปดนะครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ